เรื่องเศรษฐีชื่อโกสิยะผู้มีความตนี ยะถาปิพมโลปุผัง วันนคันทังอเหทยัง ปาเลติลสมาทายะ เอวังคาเมมุนีจะเลเหมือนอย่างว่าพมรไม่ทำดอกสีและกลิ่นของดอกไม้ให้เสียหายชอกช้ำ เชยแต่เกสรแล้วบินไปฉันใด มุนีคือผู้รู้ผู้สงบเที่ยวไปในบ้านไม่กระทบศรัทธาและโภคะของเขาก็ฉันนั้น อธิบายความ คำว่าพมรในพระคาถานี้ท่านหมายเอาสัตว์ที่อาศัยเกสรดอกไม้ทำน้ำหวานทุกชนิด เช่นแมลงผึ้งเป็นต้น สัตว์เหล่านั้นเมื่อต้องการน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ก็บินไปดื่มรสหวานจนพอความต้องการแล้ว คาบเอารสที่ต้องการไปสะสมไว้เป็นน้ำผึ้ง ไม่ทำสีกลิ่นและสันฐานของดอกไม้ให้เสียหายหรือชอกช้ำไป พระ ผู้เข้าสู่สกุลของชาวบ้านก็ควรทำตนเช่นพมรนั้นคือไม่ทำศรัทธาและโภคะของชาวบ้านให้เสื่อม พระไม่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์หนึ่ง หญิงเสเพหนึ่ง ชายไม่มีสัจจะหนึ่งท่านว่าไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้เพราะจะนำความเดือดร้อนมาให้ เรื่องเศรษฐีชื่อโกสิยะ เศรษฐีคนนี้อยู่ที่นิคมสักกะละไม่ไกลกรุงราชคฤห์นักเขามีทรัพย์80 โกฏแต่ตระหนี่เหลือเกินไม่เคยให้แม้แต่น้ำสักหยดเดียวแก่ใครและไม่ค่อยบริโภคเองทรัพย์ของเขาไม่อำนวยประโยชน์แก่ตนเองบุตรภรรยาและแก่ใครๆเลย วันหนึ่งเศรษฐีกลับจากเฝ้าพระราชาเห็นคนบ้านนอกคนหนึ่งกำลังกินขนมเบื้องอยู่นึกอยากกินบ้างเมื่อมาถึงบ้านก็ไม่กล้าบอกภรรยาเพราะกลัวว่าเมื่อภรรยาทำขนมเบื้องคนเป็นอันมากในเรือนรู้เข้าก็จะขอกินด้วยจะหมดเปลืองมาก จึงอดกลั้นความอยากไว้แต่ความอยากก็มิได้หมดไปเมื่อหลายวันเข้าก็ผอมลงทุกทีหมดกำลังเข้าห้องนอนคิดถึงขนมเบื้องแม้ทุกอย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมบอกภรรยาหรือบุตรเพราะกลัวเสียทรัพย์ ภรรยาเข้าไปถามว่าป่วยเป็นอะไรเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร พระราชากิ้วมาหรือภรรยาถาม ไม่เขาตอบ คนที่บ้านเช่นบุตรคนใช้ทำให้ไม่พอใจหรือ ไม่ ท่านอยากได้อะไรหรือ เขาอยากบอกว่าอยากกินขนมเบื้องแต่กลัวเสียทรัพย์จึงทำเฉยเสีย เมื่อภรรยาอ้อนวอนถามหนักเข้าจึงบอกว่า ฉันอยากกินขนมเบื้อง ภรรยาของเขาหัวเราะเห็นเป็นเรื่องขำขันที่สุดเศรษฐีมีทรัพย์ถึง80 โกฏแต่ต้องป่วยเพราะอยากกินขนมเบื้องซึ่งคนจนๆก็กินได้ เท่านั้นเองหรือภรรยาถาม ก็เท่านั้น ทำไมคุณไม่บอกฉัน เอาเถอะฉันจะทำขนมเบื้องให้พอแจกคนทั้งนิคม เศรษฐีทะลึ่งพรวดขึ้นนั่งด้วยความตกใจและกล่าว ไร้สาระ เรื่องอะไรจะต้องไปเลี้ยงเขาเขาทำงานเพื่อตัวเขาเองก็ต้องกินของตนเอง ถ้ากระนั้นฉันจะทำให้พอแจกคนในตรอกนี้ อย่าเลยแม่คุณ ใครๆรวมทั้งฉันด้วยรู้แล้วว่าเธอรวยมีทรัพย์มาก ถ้าอย่างนั้น ขอทำให้พอกินกันทั้งเรือน ฉันรู้มานานแล้วว่าเธอน่ะอัธยาศัยกว้างขวางนักเศรษฐีพูดประชด ถ้าอย่างนั้นขอทำให้พอแก่ลูกเมีย โอ้ยอย่าเชียวพวกลูกๆไม่จำเป็นต้องกินขนมเบื้องหรอก ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอแก่เราสองคนเศรษฐีนิ่งไปครู่หนึ่งในที่สุดกล่าวว่า เธอกินขนมเบื้องเป็นด้วยหรือ ภรรยาหัวเราะพลางกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจะทอดให้พอคุณรับประทานคนเดียวก็ได้ เอออย่างนั้นสิเศรษฐีว่าแต่เธอจะทอดที่ไหนล่ะ ก็ห้องครัวของเรามีทอดในห้องครัวสิคุณก็ไม่ได้ ทอดที่นั่นเดี๋ยวคนอื่นรู้เข้าก็จะต้องอยากกินด้วย ไม่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่า เธอเลือกข้าวสารหักๆอย่าเอาข้าวสารดีเตา นมเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยขึ้นไปบนชั้นที่7แล้วทอดที่นั่นฉันจะนั่งกินคนเดียว ภรรยาให้ทาสีถือเอาเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการทำขนมเบื้องขึ้นไปบนชั้นที่7เศรษฐีตามขึ้นไปปิดประตูใส่ลิ่มตั้งแต่ประตูแรกเลื่อยขึ้นไป ภรรยาของเขาติดไฟเริ่มทอดขนมเบื้อง วันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์เวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของเศรษฐีและภรรยา แล้วตรัสเรียกพระมหาโมคคัลลานะมาแต่เช้า แล้วให้พระมหาโมคคัลลานะไปชักจูงเศรษฐีโกสิยะที่สักกะนิคม พระองค์และพระภิกษุสงฆ์500อยากคอยเสวยขนมเบื้องอยู่ที่วัดเชตวัน พระมหาโมคคัลลานะไปที่นั้นด้วยฤทธิ์ไปยืนอยู่ที่หน้าต่างของเศรษฐีบนชั้น7โกสิยะเหลือบมาเห็นก็ตกใจพึมพำว่า เราอุตส่าห์ขึ้นมาทอดขนมถึงชั้นที่7ก็เพราะกลัวบุคคลประเภทแบบนี้ แล้วก็หลีกให้พ้นจึงพูดออกไปว่า สมณะ ท่านอยู่ทำไมในอากาศนอกหน้าต่างแม้จะจงกรมอยู่ในอากาศก็จะไม่ได้อะไร พระเถระจงกรมกลับไปกลับมาอยู่ในอากาศ เศรษฐีกล่าวอีกว่า ท่านจงกรมจะได้อะไรต่อให้นั่งสมาธิบนบัลลังก์บนอากาศก็จะไม่ได้อะไร พระเถระได้นั่งสมาธิบัลลังก์เศรษฐีจึงกล่าวว่า แม้บังหวนควันก็จะไม่ได้อะไร พระเถระก็บังหวนควัน เศรษฐีไม่กล้ากล่าวว่าแม้ท่านให้ไฟลุกขึ้นก็จะไม่ได้อะไรเพราะกลัวไฟไหม้ปราสาทคิดว่าสมณะนี้คงทำจริงไม่ได้คงไม่ได้แน่เราควรให้สักหน่อยหนึ่ง คิดดังนี้แล้วกล่าวกับภรรยาว่าเธอจงทอดขนมชิ้นเล็กๆให้เขาสักชิ้นหนึ่งนะ ภรรยาหยอดแป้งลงในกระทะเพียงนิดเดียวแต่ขนมกลับกลายเป็นชิ้นใหญ่พองขึ้นเต็มถาด เศรษฐีเห็นแล้วคิดว่าคงจะหยิบแป้งมากเกินไปจึงตักแป้งด้วยมุมทัพพี ขนมกลับใหญ่กว่าชิ้นเดิมเสียอีกเขาเกิดเบื่อหน่ายจึงให้ภรรยาหยิบขนมสักชิ้นหนึ่งในกระเช้าให้พระไปเมื่อภรรยาหยิบปรากฏว่าขนมในกระเช้าติดกันหมดแยกไม่ออกนางจึงบอกสามี คราวนี้สองสามีภรรยาก็ช่วยกันดึงขนมจนเหงื่อท่วมตัวก็ไม่ออก ความหิวหายไปเขาจึงกล่าวกับภรรยาว่าเขาหมดความหิวแล้วมอบให้สมณะไปเถิดนางจึงฉวยกระเช้าได้นำขนมถวายพระเถระ พระมหาโมคคัลลานะแสดงธรรมให้ฟังถึงคุณของพระรัตนตรัยและแสดงถึงอานิสงส์แห่งทานให้แจ่มแจ้งเหมือนบุคคลมองเห็นดวงจันทร์ในท้องฟ้า เศรษฐีและภรรยาเลื่อมใสนิมนต์ท่านฉันอาหารบนบัลลังก์ของตนแต่พระเถระกล่าวว่า บัดนี้พระศาสดาและภิกษุจำนวน500คอยเสวยอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถีหากท่านเศรษฐีต้องการเฝ้าพระศาสดาก็ให้ภรรยาถือขนมไปเถิดจักนำไปเฝ้าพระศาสดา ท่านผู้เจริญ ระยะทางไกลอย่างนี้จะไปให้ทันเวลาได้อย่างไร ข้อนั้นเป็นหน้าที่ของอาตมาภาพพระเถระตอบ แล้วท่านก็นำภรรยาและเศรษฐีไปด้วยฤทธิ์ของตนเสมือนหนึ่งว่าเศรษฐีลงจากปราสาทแล้วถึงวัดเชตวัน ขนมเพียงกระเช้าเดียวเลี้ยงพระถึง500เศษก็ไม่หมดให้คนวัดกินอีกก็ไม่หมด พระศาสดารับสั่งให้ทิ้งขนมที่เหลือที่ใกล้ซุ้มประตูวัดเชตวันนั่นเองสถานที่ตรงนั้นเรียกกันต่อมาว่าเงื้อมขนมเบื้อง พระศาสดาตรัสอนุโมทนาให้เศรษฐีและภรรยาดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วหลังจากนั้นเศรษฐีได้สละทรัพย์เป็นอันมากออกจำแนกแจกทานบำเพ็ญกุศลสาธารณประโยชน์ทำทรัพย์อันไม่มีสาระให้มีสาระเย็นวันนั้นเองภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงอานุภาพของพระมหาโมคคัลลานะ พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสสรรเสริญพระเถระว่าธรรมดาภิกษุผู้ฝึกฝนอบรมควรเป็นเช่นพระมหาโมคคัลลานะ ไม่กระทบศรัทธาและโภคะของสกุลให้สกุลรู้คุณพระรัตนตรัยและอานิสงส์แห่งทานเหมือนภมรไม่ให้ดอกไม้ชอกช้ำดื่มแต่น้ำหวาน